สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมเจ้า Mitsubishi Athlete ตัวนี้เปิดตัวใหม่นะครับคันนี้รอส่งมอบนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งเท่ๆหล่อๆอย่างนี้เลยลูกค้า request เข้ามานะครับผมเริ่มต้นกันที่ตัวแรกครับสกู๊ปหน้าชุดแต่ง Y นะครับผมโลโก้ด้านหน้าครับสีแดงเขียนว่า Mitsubishi นะครับพร้อมด้วยครอบไฟหน้าครับสีดำเงามีโลโก้ Triton สีแดงนะครับผมพร้อมด้วยกันชนหน้าครับของ Hamer งานเหล็กแท้เลยนะครับเท่ๆดุๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างครับว่ามีอะไรอีกบ้าง ต่อกันที่ด้านข้างครับผมตัวนี้แม็กมาเวลตัดแดงนะครับผมขนาดยางนะครับ265/50 R20 นะครับยาง Bridgestone นะพร้อมด้วยกาบข้างนะครับเป็นชุดแต่ง Y นะครับผมบันไดข้างนะครับงาน Hamer เป็นงานเหล็กนะครับผมตัวนี้เท่ๆหล่อๆดูๆเลย เบ้ารองมือครับมีโลโก้ Triton สีแดงครับตัวนี้กันรอยนะพร้อมด้วยกันสาด4บานนะครับมีอักษร Triton นะครับครอบฝาถังน้ำมันครับเท่ๆอย่างนี้เลยมีโลโก้ Triton สีแดงนะครับผมอันนี้สติ๊กเกอร์4x4ครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อครับ ต่อกันที่ด้านหลังครับผมครอบฝาท้ายนะครับผมสีดำเงา มีโลโก้มิตซูบิชิสีแดงตัดแบบนี้เท่ๆมากๆเลยครับครอบไฟท้ายครับดำเงา มีโลโก้ Triton นะครับตัวนี้กันชนหลังครับงาน Hamer มีโลโก้ Hamer เหล็กแท้ทั้งอันครับดุๆอย่างนี้ตรงรุ่นด้วย อักษร Athlete ครับเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถครับว่ามีอะไรกันบ้าง ต่อกันที่ด้านในตัวรถครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมเสียงหรี่เสียงรับสายวางสาย cruise control ได้ หน้าจอขนาด 9 นิ้วครับ มี Apple CarPlay Android Auto ครับผม ตัวนี้ขับ 4 นะครับ มีสวิตช์เปลี่ยนโหมดขับขี่ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนสวิตช์ได้แล้วก็มีปุ่ม drive mode นะครับผมอีกปุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมหากใครสนใจเจ้า Mitsubishi Athlete คันนี้นะครับทักมาสอบถามพูดคุยถามโปรโมชั่นถามราคาได้เลยสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.